การดูแลสุขภาพในระดับอำเภอในรูปแบบใหม่ค่ะเน้นให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพกันมากขึ้น
เพราะระบบสุขภาพที่ยั่งยืนและเป็นระบบต้องเริ่มต้นจากรากฐานความร่วมมือที่มั่นคงในระดับอำเภอ
District Health System ก็คือระบบสุขภาพอำเภอเนี่ยเป็นเรื่องของการนำเอาการบริหารจัดการในระดับอำเภอ แต่เราจะต้องมาปรับประยุกต์เพื่อให้เหมาะกับพื้นที่
เราอยากได้การพัฒนาระบบสุขภาพอำเภอในแนวใหม่ที่จะให้ผลดีมากยิ่งขึ้น
นำ Six Building Blocks เนี่ยมาผนวกกับอีกหนึ่งระบบ ซึ่งอันนี้ก็จะกลายเป็น Six Building Block plus one นะครับ
ระบบสุขภาพอำเภอที่พึงประสงค์ ต้นแบบระบบสุขภาพที่จะทำให้สุขภาพและคุณภาพชีวิตคนไทยดีขึ้นอย่างยั่งยืนและเป็นระบบ และนำสู่การต่อยอดแก้ไขปัญหาเชิงระบบในการพัฒนาระบบสุขภาพของประเทศไทย
ขอบเขตและพื้นที่หนึ่งมีความสำคัญมาก และมีองค์ประกอบ
กว่า 3 ปีที่เราจับมือกับภาคีเครือข่ายทั้ง 47 อำเภอ เขตสุขภาพที่ 2 มุ่งมั่นเพื่อพัฒนาความเข้มแข็งเชิงระบบให้เกิดกับระบบสุขภาพอำเภอ ด้วยกรอบการทำงาน Six Building Block Plus One ร่วมแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพและคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ตลอดจนสนับสนุนให้เกิดรูปแบบการพัฒนาระบบสุขภาพที่พึงประสงค์อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อต่อยอดใช้ในพื้นที่อื่นต่อไป
มากนะแต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากโครงการนี้มีชื่อว่าโครงการพัฒนารูปแบบการพัฒนาระบบสุขภาพอำเภอที่พึงประสงค์ เพื่อการสร้างเสริมสุขภาพ ในทุกกลุ่มวัยในเขตสุขภาพที่2นะครับการดำเนินการนี้เป็นเรื่องของ การพัฒนารูปแบบนะครับหรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า prototype นะครับ ในการพัฒนาระบบสุขภาพอำเภอที่พึงประสงค์นะครับในความหมายนี้ก็คือการใช้ โมเดลของ Six Building Block Plus One นะครับเรามีพื้นที่ที่ลงไปดำเนินการอยู่ทั้งหมด 47 อำเภอในเขตสุขภาพที่ 2 นะครับ การดำเนินการทั้งหมดก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผลสัมฤทธิ์ที่เกิดจากโครงการก็สามารถพิสูจน์ได้ว่า แนวคิดเชิงระบบและการทำงานเชิงระบบ สามารถที่จะ เป็นหลักการสำคัญในการแก้ไขปัญหาหรือทำการปรับปรุงเรื่องของระบบสุขภาพให้ดีขึ้นได้นะครับ
เขตและพื้นที่หนึ่งซึ่งมีความสำคัญมากและมีองค์ประกอบทุกอย่างครบคืออำเภอเขาก็เลยเรียกมันว่า district คืออำเภอคือ
เรามุ่งดำเนินกิจกรรมของโครงการซึ่งประกอบด้วย กิจกรรมสำคัญทั้ง 3 ระยะ ได้แก่ ระยะที่ 1 กำหนดรูปแบบระบบสุขภาพอำเภอที่พึงประสงค์ โดยใช้หลักวิชาการตามแนวทาง Six Building Blocks Plus One และพัฒนาศักยภาพแกนหลักของคณะทำงาน พัฒนาระบบติดตาม กำกับและประเมินผล ระยะที่ 2 พัฒนาระบบสุขภาพอำเภอ และสร้างการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย โดยการสนับสนุนงบประมาณ และสิ่งสนับสนุนอื่น ๆ อาทิ หนังสือ คู่มือ ทีมประเมินภายนอก การอบรมพัฒนาศักยภาพ เพื่อให้มีการประเมินผลการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ระยะที่ 3 สังเคราะห์กระบวนการพัฒนาระบบสุขภาพอำเภอ ผ่านการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การประเมินผลภายนอก การถอดบทเรียน และนำเสนอผลต่อผู้กำหนดนโยบาย และสร้างการรับรู้สาธารณะ
เรามีขั้นตอนดำเนินการตั้งแต่เรื่องของการทำการทบทวนวรรณกรรมนะครับ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย เมื่อเราได้องค์ความรู้ตรงนี้แล้วก็มีการจัดทำเรื่องของ วิธีการประเมินนะครับ เมื่อเราได้ นำสิ่งเหล่านี้ลงไปใช้ในพื้นที่แล้วก็มีการวัดประเมินนะครับ ถึงผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นนะฮะรวมถึงประสิทธิภาพในการทำงานด้วยนะครับ ก็มี ผู้เข้ามาร่วมในส่วนนี้หลากหลายมากนะครับ ทั้งในส่วนของภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชนนะครับ กระผมจึงต้องขอขอบคุณทางผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆท่านไว้ณที่นี้นะครับ รวมถึงที่สำคัญก็คือเราได้ไป ดำเนินการร่วมกับทางคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอนะครับ หรือที่เราเรียกว่าเป็นพชอ.นะครับ เราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีและหวังว่าโมเดลของเราจะสามารถขยายพื้นที่ออกไปให้พชอ.ได้มีโอกาสนำเครื่องมือดีๆเหล่านี้ไปใช้นะครับ สุดท้ายกับผมต้องขอขอบพระคุณทางผู้สนับสนุนงบประมาณหลัก โดยตรงเลยก็คือ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะครับ หรือสสส.ที่ได้กรุณาให้งบประมาณเรามา แล้วก็ได้ให้ข้อแนะนำต่างๆมาโดยตลอดนะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สู่ผลลัพธ์และผลผลิตของโครงการที่เป็นรูปธรรม ได้แก่ 1. ผลลัพธ์ของการพัฒนาระบบสุขภาพอำเภอที่เราได้มา ซึ่งประกอบด้วยความสำเร็จตามเป้าหมายสำคัญด้านสุขภาพของอำเภอเป้าหมาย และผลลัพธ์ด้านการสร้างเสริมสุขภาพ ซึ่งในภาพรวมพบว่าปัญหาด้านสุขภาพลดลง โดยเฉพาะประเด็นปัญหาสุขภาพที่คณะกรรมการพชอ.เลือกมาดำเนินการ 2. ผลผลิตในการพัฒนาระบบสุขภาพอำเภอ ตลอดการทำงานของโครงการ พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงทั้งในเชิงระบบงาน และระบบสุขภาพอำเภอ ซึ่งเป็นแบบแผนและต้นแบบของการทำงานด้านการพัฒนาระบบสุขภาพ ด้วยกรอบ Six Building Blocks Plus One พร้อมที่จะขยายองค์ความรู้จากพื้นที่สู่พื้นที่ เพื่อสร้างระบบสุขภาพอำเภอที่พึงประสงค์ ให้เกิดขึ้นในภาพรวมของประเทศต่อไป